เพราะเกมถูกจึงมาบอกต่อ ถ้าใครสนใจเกมแนว เอฟ พี เอส สิบแปด บวก ภาพสวยคมชัดระดับ เอช ดี บอกเลยว่าไม่ควรพลาดกับเกม Atomic Heart และถ้าหากทุกคนซื้อเกมนี้ใน Steam ในเวลานี้นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าหากคุณมาซื้อเกม Atomic Heart ในเว็บ ทู Game คุณจะได้ราคาเกมนี้เนี่ยถูกลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากคุณใส่คูปองโค้ด Nanuengz ลงไปนะฮะ คุณจะได้ราคาเกมนี้ถูกลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาด อย่าลืมไปโดนกันด้วยล่ะทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nanuengz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาบอกความสามารถของตัว Devil ที่มีทั้งหมดในขณะนี้ของ Yu Gi Oh! Duel Links นั่นเองครับผม ถ้าถามว่า Devil คืออะไร Devil ก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในกิจกรรมของตัว Turbo Duel Grand Fix กิจกรรมนี้นั่นเองครับผมอ่ะมาดูกันว่าความสามารถของ Devil แต่ละคันทำอะไรได้บ้างนะฮะ มาเริ่มกันที่ Devil คันแรกฮะ Yuseko Speed Spell Acceleration ครับผม เงื่อนไขตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกันกับ Devil คันอื่นๆเลยก็คือการจ่าย Speed Counter เพื่อใช้งานเอฟเฟกของแต่ละอย่างของ Devil คันนั้นๆนั่นเองครับผม เอฟเฟกแรกก็คือเราทำการจ่าย Speed Counter สี่ฮะเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ที่เราทำการควบคุมขณะนั้นทั้งหมดขึ้น สองร้อย นั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกต่อมาจ่าย Speed Counter หก เพื่อทำการอัญเชิญแบบปกติ monster ที่มีระดับ สี่ ดาว หรือต่ำกว่าจากบนมือออกมาได้อีก หนึ่ง ครั้งฮะ แล้วก็อีกความสามารถหนึงก็คือจ่าย Speed Counter แปด เพื่อจั่วการ์ดสองใบและทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบลงสุสาน และความสามารถสุดท้ายของ Devil คันนี้ก็คือจ่าย Speed Counter สิบ เพื่อทำการ search monster tuner จาก deck ขึ้นมือได้เอง ถ้าถามว่า Devil ของตัวยูเซเนี่ยเหมาะกับ deck อะไรบ้างก็จะเหมาะกับจำพวก deck อัญเชิญ synchro ถ้าถามว่า deck ไหนที่เหมาะมากๆเลยก็ในกรณีนี้ก็จะอาจจะเป็นตัวอ่าชิรานุยอืมเพราะว่ามีในการช่วยจั่วแล้วก็ถมสุสานด้วย แล้วก็สามารถ search tuner จาก deck ขึ้นมือได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ มาดีวิวขั้นต่อมาเป็นดีวิวของตัวโครฮะก็คือชื่อว่า Blackbird Speed Spell Trickstar ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยฮะ จ่าย Speed Counter เพื่อใช้งาน Effect นะฮะ ความสามารถแรกก็คือจ่าย Speed Counter สาม เพื่อเลือก monster ของเรา หนึ่งตัวที่ทำการควบคุมอยู่ฮะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวน Speed Counter ของคู่แข่งที่มีอยู่ขณะนั้นนั่นเองคูณ หนึ่งร้อย นะฮะ แล้วความสามารถต่อมาฮะ จ่าย Speed Counter หก สามารถทำการเลือก monster ของเรา หนึ่งตัวที่ทำการควบคุมอยู่ฮะ การ์ดใบนั้นจะถือว่าเป็น tuner ตราบเท่าที่ตัว monster ใบนั้นยังคงอยู่ในสนามนั่นเอง และก็ความสามารถต่อมาฮะ จ่าย Speed Counter หก เพื่อทำการอัญเชิญแบบปกติ monster tuner ออกมาจากบนมือนั่นเองครับผม แล้วก็ความสามารถสุดท้ายฮะ จ่าย Speed Counter สิบ จั่วการ์ดจาก deck สองใบนั่นเองครับผม มาดีวิวขั้นต่อมาผมของแจ็คนะฮะ Phoenix Wyvern หรือว่าชื่อ Speed Spell ว่า Power Force ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยฮะ จ่าย Speed Counter เพื่อใช้งาน Effect นะฮะ Effect แรกจ่าย Speed Counter ห้า เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ของเราทั้งหมดขึ้น สี่ร้อย จนจบ turn นะฮะ และก็ความสามารถต่อมาจ่าย Speed Counter เจ็ด เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ และความสามารถต่อมาฮะจ่าย Speed Counter แปด เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ของเราทั้งหมดขึ้น หนึ่งพัน จนจบ turn ครับผม แล้วก็ความสามารถสุดท้ายฮะจ่าย Speed Counter สิบสอง เพื่อทำลาย monster ที่หงายหน้าอยู่คู่แข่งทิ้งหนึ่งใบฮะแต่ถ้าเราใช้ความสามารถของ Speed Counter อันนี้แล้วเนี่ยใน turn นี้เราจะไม่สามารถทำการเพิ่ม Speed Counter ได้อีกแล้วนะอืมก็เอาจริงดีวิวคันนี้น่าจะเป็นดีวิวที่ค่อนข้างจะนิยมที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเอฟเฟกต์ครอบคลุมนะก็เพิ่มพลังโจมตีได้จั่วได้แล้วก็ยิงได้นั่นเองมาใบอ่าไม่ใช่ใบ <laughs> คันต่อมา Buddy Kiss หรือชื่อ Speed Spell ว่า Black Rose นั่นเองก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะจ่าย Speed Counter เพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ฮะเอฟเฟกต์แรกของอ่าตัวดีวิวคันนี้ก็คือจ่าย Speed Counter สี่ เพื่อทำการเลือก monster ของเราหนึ่งตัวฮะการ์ดใบนี้จะสามารถทำการโจมตีทะลุความเสียหายใส่คู่แข่งได้จนจบ turn นี้ก็อย่างเช่นหน้าคู่แข่งลงมอนตั้งป้องกันอยู่อ่า monster ที่เราทำการเลือกด้วยดีวิวคันนี้ก็จะสามารถทำการสร้างความเสียหายทะลุผ่านไปได้นั่นเองอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ความสามารถต่อมาจ่าย Speed Counter สี่ เหมือนกันจนจบ turn นี้อ่า monster คู่แข่งทั้งหมดนะฮะ def ลดลงครึ่งหนึ่งครับผม แล้วก็ความสามารถต่อมาจ่าย Speed Counter สี่ เช่นเดียวกันฮะสามารถทำการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของ monster คู่แข่งได้ก็คือเปลี่ยนจากตั้งโจมตีเป็นตั้งป้องกันหรือจะเปลี่ยนจากตั้งป้องกันเป็นตั้งโจมตีก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองแล้วก็ความสามารถสุดท้ายของดีวิวคันนี้ก็คือจ่าย Speed Counter สี่ เช่นเดียวกันฮะ เราสามารถทำการเลือก monster ของเราหนึ่งตัวครับผมจนจบ turn นี้ monster ของเราเนี่ยจะสามารถทำการโจมตีใส่ monster คู่แข่งได้ทุกตัวเลยเออแต่จะโจมตีได้แค่ตัวละหนึ่งครั้งนะก็คือสมมุติว่า monster คู่แข่งเนี่ยมันตั้งป้องกันอยู่เนี่ยไอตัวนั้นเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ก็คือจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้อย่างเงี้ยเราตีใส่การ์ดไปนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะโจมตีซ้ำที่ตัวเดิมไม่ได้เพราะว่ามันจะโจมตีได้แค่ตัวละหนึ่งครั้งนั่นเองแต่โจมตีได้ทุกตัวเลยนะเออ เอาจริงดีวิวคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่ามัน combo กับอ่าไอความสามารถอันแรกได้และที่สำคัญคือดีวิวคันนี้เนี่ยใช้ Speed Counter สี่ หมดเลยทุกความสามารถนะเราสามารถใช้อ่าอันสุดท้ายกับอันแรกเนี่ย combo กันได้ก็คืออ่าเราให้ monster เราเนี่ยโจมตีใส่ monster คู่แข่งได้ทุกตัวใช่ไหมและความสามารถของอันแรกก็คือสามารถทำการตีทะลุผ่านพลังป้องกันได้เนี่ยค่อนข้างแจ๋วเลยนะถ้าคู่แข่งลง monster มาตั้งป้องกันสามตัวอย่างนี้ใช่ปะเราก็ให้มอนเราเนี่ยตีสามตัวแล้วก็ตีทะลุผ่านได้เลยก็คือสามารถสร้างความเสียหายทะลุผ่านได้อย่างชิวๆเลยนั่นเองครับผมก็เป็นอีกหนึ่งดีวิวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะมาดีวิวต่อมาครับผม Sector Security Duel Runner ครับผมชื่อ Speed Spell ว่า Sector Security ก็ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมก็จ่าย Speed Counter เพื่อใช้งาน Effect นะฮะ Effect แรกจ่าย Speed Counter สาม สามารถทำการมองการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่ของคู่แข่งหนึ่งใบได้นั่นเองฮะและก็ความสามารถต่อมาจ่าย Speed Counter สี่ครับผม ระหว่าง turn คู่แข่งนะคู่แข่งจะสามารถทำการเพิ่ม Speed Counter ได้มากสุดแค่สามครั้งนั่นเองครับผมแล้วก็ความสามารถต่อมาฮะจ่าย Speed Counter สี่เราสามารถทำการอัญเชิญ monster คู่แข่งหนึ่งตัวครับผมที่อยู่ในสุสานคู่แข่งนะที่ถูกทำลายจากการต่อสู้เนี่ยทำการอัญเชิญเข้ามาอยู่ฝั่งเราได้แต่ monster ใบนั้นจะถูกส่งกลับสุสานคู่แข่งตอนจบ turn นั่นเองและก็ความสามารถสุดท้ายครับผมจ่าย Speed Counter แปดฮะผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถทำการรีมูฟการ์ดจากสุสานหรือทำการอัญเชิญ monster ออกมาแบบพิเศษจากสุสานได้เลยจนกว่าจะจบ turn หน้าของคู่แข่งนะฮะ โอเค ดีวิลคันต่อมา Giganto L หรือว่า Speed Spell Earthbound นั่นเองนะฮะ เงื่อนไขการใช้งานดีวิลคันนี้ก็จะแอบต่างจากชาวบ้านนิดนึงนะฮะ ก็แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่หรอก มันมันบอกว่าจะใช้งาน Speed Counter เพื่อใช้งานเอฟเฟกของอ่าดีวิลคันนี้เนี่ยต้องใช้งานสาม Speed Counter ขึ้นไปหรือมากกว่า แต่จริงๆก็คือความสามารถของดีวิลคันนี้แต่ละอย่างนี่ก็คือใช้ Speed Counter สาม ขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะโอเคมาดูในส่วนของความสามารถอันแรกฮะใช้อ่า Speed Counter สาม หรือมากกว่าครับผมเราจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ของเรา หนึ่ง ตัวครับผมที่ทำการควบคุมอยู่นะฮะจนจบ turn นี้เพิ่มขึ้นตาม Speed Counter ที่รีมูฟออกไปคูณ ร้อย นั่นเอง แต่ถ้าเราจ่าย Speed Counter เนี่ยไป สิบ หรือมากกว่านะฮะเราจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สองพัน แทนนะเออความสามารถต่อมาก็คือจ่าย Speed Counter ไป สาม หรือมากกว่านะฮะถ้าหากเราไม่ทำการควบคุมตัวเวทสนามอยู่เนี่ยเราจะสามารถใช้งานตัวเวทสนามที่ชื่อว่ายามิเข้ามาในสนามได้ แต่ถ้าหากเรารีมูฟไปห้าเคาน์เตอร์ขึ้นไปนะเราจะสามารถเปลี่ยนจากตัวเวทฟิลยามิเป็นตัว Earthbound Jordit ได้นั่นเองครับผม แล้วความสามารถต่อมาผมก็คือ remove speed counter ไป สาม หรือมากกว่าเหมือนกันก็คือ เราจะสามารถนำ monster ที่ชื่อว่า Earthbound Immortal เนี่ยจากในสุสานเนี่ยขึ้นมือได้ แต่ถ้าหากเรา remove อ่า speed counter ไป สิบ หรือมากกว่าเนี่ยจะทำการเปลี่ยนจากขึ้นมือเนี่ยเป็นอัญเชิญเข้าสนามแทนครับผม แล้วก็ความสามารถสุดท้ายฮะ remove speed counter ไป สาม หรือมากกว่า คือทำการส่ง monster ที่ชื่อว่า Earthbound Immortal จากใน deck เนี่ยลงสุสาน แต่ถ้าหากเรา remove ไป ห้า ขึ้นไปนะฮะ เราจะทำการเปลี่ยนจากลงสุสานเนี่ยเป็นเอาขึ้นมือแทนนั่นเองครับผม ก็ดีวิวคันนี้ก็ไม่ต้องพูดว่าใช้กับ deck อะไรก็น่าจะรู้แล้วก็คือเอามาใช้กับ deck Earthbound โดยเฉพาะนั่นเองนะ deck เทพสถิตธรณีนั่นเองไปดีวิวคันต่อมาครับผม Delta Eagle ชื่อ Speed Spell Clear Mind เองฮะตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ก็เป็นการจ่าย Speed Counter เพื่อใช้งานเอฟเฟกเหมือนเดิมครับผม เอฟเฟกแรกก็คือจ่าย Speed Counter ไป สาม เพื่อเปลี่ยน monster Synchro ที่ทำการควบคุมอยู่ หนึ่งใบฮะกลายเป็น monster Tuner นั่นเองจนจบ turn นั้นนะ แล้วก็ความสามารถต่อมาฮะจ่าย Speed Counter ห้าทำการอัญเชิญ monster Tuner Synchro ที่อยู่ในสุสานออกมาในสภาพตั้งป้องกันนั่นเองครับผม แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือจ่าย Speed Counter ไป เจ็ด เราสามารถทำการอัญเชิญ monster Synchro ที่มีระดับ สอง ดาวหรือต่ำกว่าออกมาในสภาพตั้งป้องกันจาก Extra Deck ได้เลยนั่นเองฮะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายจ่าย Speed Counter ไป เก้าผมก็คือสามารถทำการอัญเชิญ monster Synchro ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro ในสุสานเข้าสนามได้นั่นเองฮะ แล้วก็ ดีวิวคันต่อมาก็คือ Duel Board ของ Leo หรือ Lua นั่นเองนะฮะ ชื่อ Speed Spell ว่า Brave Revolution ก็เงื่อนไขก็จะมีเพิ่มมานิดนึงนะ ก็คือจ่าย Speed Counter เพื่อใช้งาน Effect และ Effect ของตัวดูไอดีวิวคันนี้เนี่ยไอแต่ละอย่างเนี่ยจะสามารถใช้งานได้สูงสุดแค่ สอง ครั้งต่อ turn เท่านั้น ก็สมมุติเราจะใช้เอฟเฟกแรกก็คือสามารถใช้งานได้สูงสุดแค่ สอง ครั้งต่อ turn นั่นเองนะฮะความสามารถแรกคือจ่าย Speed Counter สอง เพื่อสามารถเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของ monster ที่หงายหน้าในสนามหนึ่งใบ และ monster ใบนั้นต้องทำการอัญเชิญแบบปกติเข้าสนามด้วยนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต่อมาคือจ่าย Speed Counter ไปสามฮะเพื่อทำการ search การ์ดเวท สวมใส่จาก deck เนี่ยขึ้นมือได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อมาทำการ remove speed counter ออก สี่ ฮะ เพื่อทำการส่งเอาเวทสวมใส่จากบนมือเนี่ยกลับเข้าใต้ deck และจั่วการ์ดขึ้น หนึ่ง ใบฮะ แล้วก็ความสามารถสุดท้าย remove speed counter เจ็ด ครับผม เพื่อทำการส่ง Monster Synchro เผ่า Machine เจ็ด ดาว ที่ทำการควบคุมอยู่ใน field นะฮะ ลงสุสานเพื่อทำการอัญเชิญ Monster เผ่ามังกรที่เป็น Monster Synchro แปด ดาว ออกมาจาก Extra Deck ได้ แต่จะต้องเป็นธาตุเดียวกับ monster ที่ถูกส่งลงสุสานนั่นเองครับผม ดีวิวคันต่อมาผม Terrible Omen นะผม Speed Spell Synchro Absorption นะฮะดีวิวคันนี้ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ ก็เอฟเฟกแรกเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยก็คือการจ่าย Speed Counter เพื่อใช้งานเอฟเฟกของรีวิวแต่ว่าไอเอฟเฟกที่เพิ่มเติมมาก็คือ Speed Counter ของรีวิวคันนี้เนี่ยจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ถ้าเราทำการอัญเชิญ monster Synchro นะ แต่ถ้าหากคู่แข่งเนี่ยทำการอัญเชิญ monster Synchro เนี่ย Speed Counter ของดีวิวคันนี้จะเพิ่มขึ้น สาม เลยนั่นเองครับผม อ่ะมาเอฟเฟกแรกครับผม ก็คือการจ่าย Speed Counter ไป สาม เพื่อทำการอัญเชิญ monster หนึ่ง ดาวในสุสานคู่แข่ง หนึ่ง ใบนะฮะทำการอัญเชิญมาอยู่ field เราในสภาพตั้งป้องกันได้ แต่ถ้าหากคู่แข่งเนี่ยมี monster Synchro ในสุสานนะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญ monster Synchro ไปนั้นเนี่ยมาอยู่ในสภาพตั้งป้องกันในสนามของคู่แข่งได้เองก็เอาจริงอ่านเอฟเฟกต์แค่นี้น่าจะรู้แล้วนะว่าดีวิวคันนี้เนี่ยเอามาเล่นกับ deck Meklord นั่นเองนะฮะความสามารถต่อมาคือทำการจ่าย Speed Counter ไป สี่ ฮะเพื่อทำการอัญเชิญ monster หนึ่งดาวที่อยู่บนมือออกมาในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเอง และถ้าหากคู่แข่งเนี่ยทำการควบคุม monster Synchro อยู่นะฮะเราจะสามารถทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Meklord Emperor ออกมาในสภาพตั้งโจมตีได้แทนนะฮะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือจ่าย Speed Counter หกครับผม เราสามารถทำการเลือก monster ในสุสานคู่แข่งหนึ่งใบฮะทำการรีมูฟได้ แต่ถ้าหากในสุสานคู่แข่งเนี่ยมี monster Synchro อยู่ เราจะทำการเปลี่ยนจากการรีมูฟเนี่ยเป็นการลบหายไปจากเกมแทนครับผม แล้วก็ความสามารถสุดท้ายฮะจ่าย Speed Counter เก้าฮะเพื่อทำการมอง Extra Deck คู่แข่งฮะ จากนั้นเราสามารถทำการเลือก Monster Synchro จาก Extra Deck คู่แข่งหนึ่งใบลงสุสานได้นั่นเองครับผม แล้วก็ดีวิวคันต่อมา Duel Board ของตัวลูกะนั่นเองนะฮะ Speed Spell Sacred Slice โอ้ยแม่งเลยอ่านยาก <laughs> เงื่อนไขการใช้ความสามารถของดีวิวคันนี้ก็จะเหมือนของลูอาเลยนะฮะ ก็คือจ่าย Speed Counter เพื่อใช้งานเอฟเฟกแล้วก็ใช้งานแต่ละเอฟเฟกเนี่ยได้แค่ สอง ครั้งต่อ turn เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกแรกครับผมจ่าย Speed Counter สาม เพื่อทำการ search การ์ดเวทสนามเนี่ยจาก deck ขึ้นมือได้ และเอฟเฟกที่ สอง เราสามารถทำการจ่าย Speed Counter สี่ เพื่อเอาการ์ดเวทสนามจากบนมือเนี่ยกลับเข้าใต้ deck และจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ แล้วก็เอฟเฟกต่อมาฮะจ่าย Speed Counter เจ็ดครับผมเพื่อทำการส่ง monster เผ่า Beast ธาตุแสง สี่ ดาวจากบนมือเนี่ยลงสุสานเพื่อทำการสุ่ม เอา monster เผ่า Beast ธาตุแสง สี่ ดาวจาก deck ขึ้นมือได้นั่นเองฮะแล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายครับผมจ่าย Speed Counter แปด ถ้าหากเราทำการควบคุม monster Synchro เผ่ามังกรธาตุแสง เจ็ด ดาวอยู่ หนึ่ง ใบนะในสนามในสภาพตั้งป้องกันนะ เราจะสามารถทำการอัญเชิญ monster Synchro ธาตุดิน เจ็ด ดาวเผ่า Machine ออกมาจาก Extra Deck ได้เลยนั่นเองครับผม แล้วก็ดีวิลคันสุดท้ายใช่ไหมยังไม่สุดท้ายโอเคดีวิลอันนี้น่าจะเป็นดีวิลคันที่เพิ่งมาล่าสุดในขณะนี้เลยก็คือตัว Duel Runner Paradox นั่นเองนะฮะชื่อ Speed Spell ว่า Palladium Chip เงื่อนไขการใช้งาน ดีวิลนี้ก็เหมือนกันเลยฮะ จ่าย Speed Counter เพื่อใช้งาน Effect แต่จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ Speed Counter ของอ่าไอ้ดีวิลคันนี้มันจะเพิ่มขึ้น สอง ต่อการอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีระดับ เจ็ด ดาวหรือสูงกว่าขึ้นไปนั่นเอง และก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกก็คือ เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นได้เลยนอกจาก monster ที่มีเลเวลเท่านั้น ก็คือเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญลิงก์หรือ Exceed ได้เลยนั่นเองนะฮะ อ่ะและความสามารถในการใช้งานของดีวิลคันนี้ก็คือเอฟเฟกต์แรกจ่าย Speed Counter สามอะ เราสามารถทำการเก็บ monster ที่อยู่ในสุสานนะฮะกลับเข้า deck กี่ใบก็ได้ จากนั้นจะสามารถนำ monster ที่อยู่ใน Remove Zone เนี่ยกลับเข้า deck เท่ากับจำนวนที่เราเก็บจากในสุสานกลับเข้า deck ได้นั่นเอง และก็ความสามารถต่อมาฮะจ่าย Speed Counter สี่ครับผมก็คือสามารถทำการเลือก monster ที่ทำการควบคุมที่มีระดับ เจ็ด ดาวหรือสูงกว่าขึ้นไปนะฮะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นเท่ากับดาวของ monster ใบนั้นเองคูณ ร้อย นั่นเองครับผม และความสามารถต่อมาฮะจ่าย Speed Counter ห้าฮะ ใน turn นี้ฮะ monster Malefic หรือ monster ซินเราเนี่ยสามารถทำการโจมตีสร้างความเสียหายทะลุผ่าน monster ที่ตั้งป้องกันได้นั่นเองครับผม แล้วก็ความสามารถสุดท้ายฮะจ่าย Speed Counter สิบฮะสามารถทำการมอง Extra Deck ของคู่แข่งได้ จากนั้นจะสามารถทำการ เอ็น ที อาร์ Monster Synchro เผ่ามังกรของคู่แข่งเนี่ยมาอยู่ในสนามของเราได้ในสภาพตั้งป้องกันนะ แต่เอฟเฟกจะโดน negate นั่นเองก็คือแย่งกันมาใช้กันดื้อๆเลยนั่นเองฮะ แล้วก็น่าจะดีวิวคันสุดท้ายและเป็นของตัวยูยะก็คือ Duel Runner ยูยะนั่นเองนะ ชื่อ Speed Spell ว่า Crossover Acceleration นั่นเอง แล้วก็เงื่อนไขการใช้งาน Speed Counter ของอ่าดีวิวคันนี้ก็คือจ่าย Speed Counter เพื่อใช้งาน Effect เหมือนกัน แล้วก็จะมี Effect เพิ่มเติมก็คืออ่า Speed Counter ของดีวิวคันนี้เนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นถ้าหากเราทำการอัญเชิญ Synchro นะฮะ แต่จะเพิ่ม Speed Counter เพิ่ม หนึ่ง เมื่อเราใช้งาน Effect ของ Pendulum Zone และจะเพิ่มขึ้น สอง เมื่อเราทำการอัญเชิญแบบ Pendulum นั่นเองครับผม แล้วก็ความสามารถแรกครับจ่าย Speed Counter สามฮะ เราจะสามารถทำการเลือกการ์ดใน Pendulum Zone ของเราหนึ่งใบฮะสเกลเพิ่มขึ้น สอง จนจบ turn นั่นเอง แล้วก็ความสามารถต่อมาฮะ เราสามารถทำการจ่าย Speed Counter สี่ครับผมเพื่อทำการให้ monster อ่า Pendulum ของเราทั้งหมดเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อย นั่นเองครับผม แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือจ่าย Speed Counter เจ็ดครับผม เพื่อทำการอัญเชิญ monster Pendulum ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าจาก Extra Deck เนี่ยเข้าสู่ Monster Zone ได้นั่นเองครับผม และก็ความสามารถสุดท้ายก็คือการจ่าย Speed Counter สิบ เพื่อทำการ search การ์ด Monster Pendulum จากใน deck ขึ้นมือได้นั่นเองครับผมอะไรประมาณนี้ นี่ก็คือความสามารถของ ดี วิว ทั้งหมดที่มีใน Duel Link ขณะนี้นะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังไต่ Turbo Duel Grand Fix อยู่นะฮะ ไม่มากก็น้อยเลยนะฮะ ก็เอาจริงๆการเลือกใช้มอเตอร์ไซค์ให้เหมาะกับ deck ที่ตัวเองเอาไปเล่นเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ความสามารถของตัวดีวิลเลยเนี่ยอาจจะใช้ความสามารถของตัว deck กับดีวิลร่วมกันได้ไม่เต็มที่นั่นเอง ก็คลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถรู้เอฟเฟกต์ของตัวดีวิลทั้งหมด แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับตัว deck นั่นเองครับผม ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Nanuengz ด้วยนะ